ราชาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ เป็นปั้มลมสายพานของแมกนัมรุ่น GX 300 นะคะ บรรจุลมได้ 300 ลิตรนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้จะเป็นตัวปล่อยลมนะคะ ปล่อยลมค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกนะคะ เกนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบสายนะคะ สายลมให้ใช้เป็น copper นะคะ หรือเราจะใช้สายดำต่อตรงนี้ก็ได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะเป็น3สูบนะคะ คุณลูกค้า3สูบค่ะ มอเตอร์อยู่ที่ 5 แรงนะคะค่ะ แล้วก็ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเป็นการทดสอบสินค้าค่ะ เป็นปั้มลมสายพานของ GX 300 ของเราเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาทดสอบสินค้ากันเลยนะคะ เป็นปั้มลม GX 300 นะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะมาต่อไฟเข้าตรงนี้นะคะ ตรงขั้ว L1 แล้วก็ L3 นะคะ ค่ะ หากคุณลูกค้าต่อไม่ได้นะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีช่างผู้ชำนาญการนะคะ ต่อให้คุณลูกค้าไปใช้ที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วก็จะเริ่มเปิดสวิตช์ตรงนี้นะคะ สวิตช์เปิดเครื่องมันก็จะทำงานเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ จะเป็นตัววาล์วเปิดลมนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นเกค่ะ เกรอบของเครื่องเวลาใช้งานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบสินค้ากันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดวาล์วลมให้คุณลูกค้าดูเลยนะคะ แรงดันของลมว่ามันจะแรงเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ก็การใช้งาน ปั้มลมสายพานของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำสินค้านะคะ ปั้มลมสายพานของเราในวันนี้นะคะ หากซื้อสินค้าไปแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สินค้ามีปัญหาทางร้านเรามีอะไรครบเครื่องและมีช่างผู้ชำนาญการนะคะ สามารถนำสินค้าเข้ามาเช็คที่ร้านของเราได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่นะคะที่อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะคะ เลยโรงพยาบาลมาหน่อยหนึ่งเท่านั้นนะคะ หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพจ Racha Powertools ของเราได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆของทางร้านสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ราชาครบเครื่องเรื่องเกษตรขอบคุณและสวัสดีค่ะ